สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกพิวัตรลำเพลิน Official นะครับ มานี่นางตัวดี นี่กระแสเหรอเราช่วงเนี้ย โอ้ย จะมาแอปหลับอะไร อย่างกับเจ้าแม่นางนอน โอ้ย เร็วๆลุกขึ้นมาเคลียร์ประเด็นเลยเร็วๆ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อันใด
ขี่ตัวเขาจะไปกินตำบักหุ่งน้ำจะว่า
เบิดไปกินเดี๋ยวนี้ไม่อยากออก
ผู้ใด
เบิดแล้วตัว
กล้องเอกอภิวัตรลำเพิ่นเอาไปเซียว
เจ้าเขาเอาทีมแล้ว
เดี๋ยวบ่จะไปตามใหม่
ประเด็นเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ในไลน์
เอามาถ่ายด้วยเร็วๆเอาโทรศัพท์มา
โอ้ย
อย่าเพิ่งเคลียร์
มาสวนเถอะ
ในคลิปก่อนแล้วก็ค่อยไปสาธยายต่อในไลฟ์
เอาด้วยเท่านั้น
เอามา 3 4
เฮล สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพ่อกับพวกเราวัดสิบดลคนเก่าคนโกคนตาหักต่อแต่แอมเหมือนเดิมนะครับคะแนนเด่นท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ช่องวัดสิบดลลำเพื่อนออฟฟิเชียลเจริญพรครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นกระแสแบบว่าดราม่าในบางส่วนในบางกลุ่มในบางคน ซึ่งศิวดลก็บ่ได้ใส่ใจอีหยังนะครับ จะ พูดถึงกรณี FC ปสด ย้ำ ฟังให้จบฟังให้ดี FC ปสด
อืม
ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน FC ปสด อย่าเป็นเดือดเป็นร้อนเพียงขวางสันตี ว่าได้วิจารณ์เกี่ยวกับ FC ปสด แต่วัดก็ว่าประมาณว่า FC น้องอุ๋งอิง แต่ว่าได้ว่าหมายถึงว่า FC ดีๆนะ
อืม
FC ทั่วไป FC ดีๆนี่วัดยกย่องเทิดทูนเหนือหัวเลยบ่สิเป็น FC อุ๋งอิง FC วัด FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ศิลปินทุกคนในวงสาวน้อย <coughs> แต่วัดเว้ากรณีนั้นคือ เฉพาะ FC ปสด เหตุย้อนหยังตี เหตุย้อนที่ว่า แต่ก่อนเลยช่วงแรกๆแรกๆถ้าเจ้าเป็น FC อุ๋งอิงแท้ สิบ่มีคำ โต้แย้งศิวดลเลย เพราะวัดศิวดลเว้าว่าเป็นหยังเพลงน้องดังๆคือบ่มีคนเอาไปร้อง แต่ก่อนร้องเพลงหอบฝันมาลังห่านดังใหม่ๆรถแห่นำไปร้อง
อืม ใช่
FC ปสดนำไปหมิ่น
ไปด่าเขา
นำไปด่าเนี่ยสมเด็จกับยูนี่เหตุการณ์ว่า ไม่เพราะร้องเสียงไม่ถึงสู้น้องก็ไม่ได้ร้องทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่น
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า FC ปสด ที่วัดเบ้านะเพราะคนประเภทนี้ซุ่มนี่ไปคอมเมนต์ ไปวาจังสันเฮ็ดให้ ศิลปินที่เอาเพลงไปร้องหรือไป cover หรืออะไรก็ตามแต่ จนเพิ่นแบบ แคปโอเคฉันจะไม่ร้องแล้วฉันจะเลิกร้องเพลงของน้องแล้วอย่างสินะ
อืม
นี่คือ FC ปสด ถ้า FC สาวน้อยจริงๆ FC น้องอุ๋งอิงจริงๆ FC วัดศิวดลจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าไปคอมเมนต์ที่แบบว่า เพราะจังเลย เสียงดีมากเลยโน่นนี่นั่น
อืม
และอีกอย่างตอน เบลนิพาดามาตอนยูกิมา
มารับเชิญใช่
รับเชิญ พวก FC ปสดยังเข้าไปว่าเสียงไม่พุ่งเหมือนน้องเสียงมัน แทนที่สิให้กำลังใจแทนที่สิว่าอุ้ยดีจังอุ้ยมาประกบกัน อุ้ยพอคนละแบบอย่างนั้นอย่างนี้ มันสิตายติ FC ประสาทแดง บอกจังสิมันสิตายติ อันนี้มันยัง ไปว่าเขาไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างนี้เอาแล้วผู้ใดสิอยากมารับเชิญผู้ใดสิอยากมาหลอกผู้น้อง
แมน
ถูกต้องบ่ อันนี้คือพวก FC ปสด
ใช่
ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจ้าไม่ได้อยู่กลุ่มนี้เจ้าอย่าเป็นเดือดเป็นร้อนเห็นไหมน้อง อะไรนะ ยังเอาไปร้องเลยน้องอะไรที่อยู่น้ำนกพงศกรนะ
อาอาย
น้องอายังเอาไปร้องเอาคนกับบ่ได้ว่าคอยว่าหมายถึงว่าคนอื่นที่เอาไปร้องแล้วก็ถือโจมตี
เออ
ฟังดีๆสติแหมสติ จนพ่อใหญ่หนึ่งคอยว่า
มันมีตัวอย่างนะอย่างเช่นแบบ
ใช่จนพ่อใหญ่หนึ่งที่ว่า ถ้า inbox เทิง inbox เทิงเขาไปเว้าในนี่ อย่างนั้นอย่างนี้เขาเลยว่าเอาถ้าเจ้าบ่ได้อยู่ในกลุ่มปสดเจ้าสิเป็นเดือดเป็นร้อนอย่างหรือเจ้าอยู่ในกลุ่มนั้น ผมยอมรับก็ได้ว่าผมอยู่ในกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยจบค่ะฉันว่า
เอา จบข่าว
บางทีเขาแค่เข้ามาแบบว่า ปั่นเฉยๆนั่นแหละปสด
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าปสดไง นี่แหละปสดของแท้
ประสาทแดกเนาะ
ไอ้ปสดเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเออ
ไอ้บาอีตาบาอีตาปสด เออ
ก็คือแบบ
กรณีอย่างที่ถาม
กรณียกตัวอย่างคือแบบเหมือนค่ายแสงทองฟินแลนด์นะ
อืม
ห้อยใจมาห้อยแสน
อ่า
เพลงเขาก็ดังเหมือนกันเอิญฮักก็ดังคือกัน
อ่า ใช่
แต่ว่าคนเอาไปร้องแล้วก็เอาไป cover ต่างกัน
ใช่ นะกรณีนี้ทำไม
มันมีให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย
เห็นป่ะเพลงอื่นเพลง บิวจิตรยาเขาตนผู้ดังตามอ้อมทั่วประเทศ
อืม
ยอดวิวก็ไล่เลี่ยกัน องค์อิงบางเพอองค์อิงบางเพลง หลายก็นั่นอีกแต่ทำไมคนไม่พูดถึงทำไมคนไม่เอาไปร้องทั้งที่มันก็ดังอยู่
อืม ใช่
บางคนก็แม้เราดังเฉพาะในกลุ่มมันไม่ในกลุ่ม มันดังทั่วประเทศ ไปลองไหนไปที่คนก็ลองน้ำใด แล้วอีกอันนึงย่ายนึงที่ คอยฝากถึงย่ายที่เขามาเม่นว่าคอยในเด้อเขาไปอ่านพอใน TikTok พระเอกว่าเพลงเจ้ากับว่าใช่สิลองดีและสิดังเด้อเขาว่าเบิ่งย้อนอุ้งอิงย้อนเต้ายองซื่อๆดอกนะ คอยก็บ่ได้ว่าเพลงคอยดัง
เออ
ถ้าคอยดังคอยก็บ่ได้อาศัยเขา
เออ
ถูกต้องบ่
แมน
คอยก็ต้องอาศัยคนที่ดังกว่าคนที่มีกระแสเขามาเล่น MV
เออ คันไปจ้างเจ้ามาเหลมมีหมาเดี๋ยวสิมาเบิง
จบบ่จะขึ้นให้ฉันขึ้น
อ๋อฉันลืมว่าเป็นเพลงฉันแม่งเอ้ย
บ่ไปเพลง
กูลืมตัวอีกอ่ะ
เออฉัน
ไม่ฉันเรียกว่าเพลงฉันไง
นั่นล่ะ เออใจเย็นใจเย็นนั่นล่ะก็ตัวอย่างนี่ล่ะถ้าข่อยดังข่อยบ่เอางอผู้อื่นดอกย้อนข่อยบ่ดังข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยเพลงข่อยดังจักเที่ยเลย ข่อยบ่ได้เสียงดีข่อยบ่ได้ดัง อะไรเลยข่อยต้องอาศัยคนที่ดังกว่า
อืม
เข้าใจว่าพี่น้อง <coughs> มันต่างกันมันต่างบริบท อย่าไปโยงใส่กันปสดคือปสด ถ้าคุณยอมรับว่าคุณอยู่ในปสดคุณจะเป็นเดือดเป็นร้อนผุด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 คุณจะไปตามเหม็นตามนั่นตามนี่ผู้อื่นเลยแต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่รักองค์กรสาวน้อยรักศิลปินรักละน้อยรักวัดรัก
เออ โอเคโอเค
นู่นนี่นั่นเขาจะอุ้ยน่ารักจังเลยลูกอุ้ยร้องเพราะนู่นนี่น่ะเขามีแต่กำลังใจ
รัก รักโน่นนี่นั่น
ใช่แทนที่จะแบบว่าอุ๊ยขอบคุณนะที่เอาเพลงน้องไปร้องไปอย่างเงี้ยเออมันต้องไปขอบคุณ
เอ อ
เออไม่ต้องขอบคุณ
เขาแบบ
เนี่ยเจ้านายกันมันมีอยู่ได้ล่ะแค่ไปบางที่ละอันดีๆเขาบ่อ่านดอกคำเอาอันดีก็คือดีไหมอันบ่ดีเขาจังมาเบาไหม
เขา อันดีสิมาบอกให้อย่างเน
เออ
โอ้
าะอันดีเฮาก็ย่องไปเลยเฮาก็ชื่นชม
ใช่
ก็ยอง
อยู่แล
อันนี้เราพูดใน
กับชื่นชมอยู่แล้ว
้ว
กลุ่มถึงที่ว่า กลุ่มไม่รู้เป็นกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่แต่ว่าก็เป็นกลุ่มของปสด
อืม ใช่
ไม่ใช่กลุ่มของคนที่แบบเข้าใจแล้วก็รักจริงๆอะไรเงี้ย
แต่แบบว่าเอ้ยเนี่ยฉันรักน้องมากฉันคำว่ารักน้องคุณเคยได้เรียนบ่รัก พ่อแม่รังแกฉัน
รับ เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ รักน้องหรือทำลายน้อง
ใช่คำว่ารักของคุณ
แห่งน้ำไปด่าเขาสิกลายเป็นว่าเขาสิสร้างน้องนำ
รักกันทำลายมันเป็นเส้นบางๆอ่ะพ่อแม่รังแกฉัน
เอาจริงนะถ้ารักน้องน่ะ ต้องชื่นชมคนอื่นด้วย
ถูก
นี่มาอุ๊ย
ดีใจจังเลยได้ลองคู่น้อง
พระเอกวาดพี่มาจาก FC อุ๋งอิงเด้อร้องเพลงมวนถึงไม่ยองใช่ไหมอุ๊ย
เออ
FC อุ๋งอิงเด้อมาให้กำลังใจพระเอกวาดมากำลังใจน้องฮักแพงมากำลังใจน้องละน้อยน้อง
ถูก
ผู้เขาเห็นพาร์ท
อันนี้คือ
FC น้องอุ๋งอิงคืออุ้ยนิสัยดีแท้น่ารักแท้
น่ารักแท มันจะส่งผลไปหาฮอตน้องคน
้ อันตัว ส่งคนไปหาน้องพูนบัดนี้หันอันหมู่เจ้านั้นอะ ไว้หัวมันดอก
อันนี้คือดีๆอันนี้คือดี FC ที่ดีคือแบบนี้เลย
แม่ที่ดีคือที่ดีที่ดี
แต่ปสดจะเป็นอุ้ยจะเอามาหยังน้องก็ดีอันน้องร้องดีก็ขนาดเอามาลองครูจินตลาเอาผู้อื่นมาลองครู ยังไปว่าเสียงเขาว่ากล่องกลางบ้านบ่หองคืออุ๋งอิงอ้าวเขาดังก่อนอุ๋งอิงอีกเจ้าก็จะไปว่าเขาเบ้าเลยเอาอย่างจินตลาพูนลาภเนี่ยเมื่อนั้นวัดรับเชิญอยู่
เออ เข้าเจ้าเป็นราชินีหมอลำแล้ว
เสียงไม่สู้น้องเลยเอาเบลนิพาดาพวกเนี่ยเขาดังมาก่อนน้องอุ๋งอิงอีก
พระเจ้า เออ
อืม
ไปไหนกันไปบอกให้เขาคือเอาจริงอ่ะน้องอ่ะก็คือมีรุ่นพี่รุ่นแม่เนี่ยเป็นไอดอลมีแบบเป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบเป็น คู่เป็น
แม่
แนวทางในการร้องแนวเสียงในการร้อง
เสียงแต่ละคนบ่คือกันยังเสียงวัดเว้าร้องยังสิกับเสียงหนึ่งละหน่อยก็เอกลักษณ์ของใครของมันไหมพี่น้อง
เออ จังสันล่ะ ฮะนั่งอัน
อันนี้บอกเขาไปยังไงอันปสดก็บ่เข้าใจดอกอันนี้
แมน
อืมว่าเข้าใจอีหลีแต่เสียงมา
คนที่เข้าใจคือ
ใช่
คอมเมนต์ด่าเขาคือเก่าได้นี่
เนี่ยเดี๋ยวกระดาเดี๋ยวก็เว้า
อืมได้มาคอมเมนต์ด่า
ด่า
มา
เขาคือเก่า
ก็คิดหยังบ่เป็นแม้อยู่บ้านลกผมงอกเจ้าของซื้อจนว่าหัวเดินเบิด
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วบ่
มันเดินไปเบิดแล้ว
เออนี่ลกของเจ้าของว่าพ่อยังมาเว้าให้เด็กน้อยมาถอนหัวงอกเจ้าของให้ว่าหัวเดินหัวหล่อนเบิด
ฝากจังบ่รู้สิฝากจังไดโอ้ขึ้น
ฉันขึ้นอีกแล้วเอาฉันลงเลยเอาฉันลง
เอาแม่แม่แม่ แม่แม่เป็นเย็นมันฮ้อน
ดึงฉันลงมา
ใจเย็นก่อน
มันฮ้อน
ก่อนลูก
โอ้ย
โอ้ ลูบก่อนน้ำเย็นลูบก่อน
ไม่เป็นจังซี่เนาะ
ใจเย็นๆใจเย็น นั่นล่ะ ที่วางไหน ไม่ขอพูดอะไรใดๆแล้ว เพิ่นตัดไปลงบางช่วงบางตอนใน TikTok วัดก็เพิ่งเห็นล่ะแต่ก็ขอบคุณเพิ่นที่เอาไปลงนำเพิ่นอาจจะเจตนาดีวัดเชื่อว่าเพิ่นเจตนาดีเพราะว่าเพิ่นว่า
เออ เออ
ผมเห็นด้วยกับพี่วัดยังสันยังสีโน่นนี่นั่นแต่คนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่ามีแต่อวยกันบ่ยอมรับสิ่งที่น้องเป็น
ใช่
เอ้าอวยกับส่วนอวยแหมอธิวัดเว้าออกมานี่คือเฉพาะเจาะจงถึงกลุ่ม FC ปสด
เออ
เขาไปฟังดีๆเขาไปอ่านดีๆวัดก็ยังบอกว่า
เออ แต่หัวหน้าโจแล้วก็พามาข่อยด่าปสด อันนี้หัวหน้าผ้าดาพสดเขาจะว่าพ่อใจจะไปทั่วลงหัวหน้าโจพุ่น
มาทัวร์ลงข่อยเลยค่ะข่อยบ่ย้านเพราะว่าข่อยเว้าในความเป็นจริง
แล้วก็บอกแล้วว่าหัวหน้าโจโทรมาบอกว่า
โอ้ยอีสัตว์บ่มีดอกบ่เคยมีบ่เคยว่า
อืม
อีนี่สิตายย้อนปากคือกันนี่หาโยงผู้นั้นผู้นี้ไปทั่วทิศทั่วแดน
เอ้า
บ่มีบ่มีพี่น้อง
อ้าวสรุปบัดนี้
เราแค่ปกป้องสิทธิ์ตัวเองแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของน้อง
เออ
แค่นั้น